นี่อยู่นี่มีบัวตองด้วยนะครับ เบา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  เฮ้ย โอ้ เอาฮะ โอ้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  รีบมากเลย โอ้ อยากจะมาทักทายพี่ๆด้วยอยากเข้าแก๊งด้วยนะครับบัวตอง สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้านะครับ อยู่กับช่องพังคำหมื่นของเราเช่นเคยนะครับ กับบรรยากาศเย็นๆที่หมู่บ้านช้างบ้านทาราชนะครับ นี่ครับบรรยากาศลานที่เขาผูกช้างนะครับ นี่ก็คือ พังสมบัตินะครับ พังสมบัติ นะครับ พังสมบัติที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับ ส่วนนั้นก็เป็นแม่เพียวนะครับ แม่เพียว นู่นนะครับแม่เพียว อันนี้เราอยู่บนหลังคำหมื่นนะครับ คำหมื่นก็จะเดินออกกำลังกายไปบ้านเพื่อนนะครับ ผม ถ่ายบรรยากาศให้ชมตอนเช้าๆนะครับ ผมดูคำหมื่นเห็นเพื่อนแล้วยืนแล้วนะครับ เห็นสมบัติ จอดยืนเลยนะครับ แต่เราก็ไม่กล้าเข้าไปทักทาย เพราะว่า ไม่มีควานนะครับ ไม่มีควานเราก็เลยไม่กล้าเข้าไปทักทาย ดูคำหมื่นรีบวิ่งแล้วนะครับ ผม เดินเร็วมากเลยนะครับ โอ้ย ส่งเสียงร้องด้วยนะครับ เบาเบาคำหมื่นเบา สงสัยได้กลิ่นนะครับ ผมนี่ครับ มูลช้างนะครับ ผมมูลช้าง พอดีผมเอาบัวตองมาไว้ก่อนแล้วนะครับ นี่อยู่นี่มีบัวตองด้วยนะครับ เบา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  เฮ้ย โอ้ เฮ้ย ทันบัวตองด้วยนะครับ บัวตองก็ร้องด้วย รีบวิ่งมาเลยนะครับผม วันนี้เรามาทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะครับบัวตองก็มานะครับ นี่บัวตอง บัวตองก็มานะครับ บัวตองมาไม่ได้ โอ้เหนื่อยเลยนะครับ เราจะปล่อยบัวตองมาทักทายพี่ๆด้วยนะครับ นี่แหละครับผมความรักความผูกพัน นานแค่ไหนก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวให้ภาพบรรยายกันแล้วกันเดี๋ยวผมจะไปเอาบัวตองมาอยู่ด้วยนะครับ เอาฮะ โอ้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  รีบมากเลย โอ้ อยากจะมาทักทายพี่ๆด้วยอยากเข้าแก๊งด้วยนะครับบัวตอง ปลดโซ่มาแล้วเอา ทีนี้ สามสาวครับผม บัวตองมุ่งหน้าหาสีนวลก่อนเลยนะครับ อันดับแรกมุ่งหาสีนวลเลยเพราะว่าอยู่กับแม่หมื่นอยู่กับเจ๊หมื่นนี่เห็นทุกวันนะครับ รีบมาทักทายสีนวลก่อนเลยนะครับ วันนี้มาครบทีมเลยนะครับ สองพี่น้อง มาเปิดหูเปิดตาที่บ้านสวน หรือว่าบ้านธรรมชาติของศรีนวลนะครับ บ้านกลางทุ่งนะครับบ้านกลางทุ่ง บัวตองยังเด็กครับผมยังหุ่นไม่เท่าพี่ๆนะครับ อย่าหวงกันเด้อดูครับ กลัวว่าแต่ละเชือกนี้จะหวงกันนะครับผม โอ้ เบียดกันรุนแรง ดูแม่หมื่นก็หันเพื่อจะเข้าข้างศรีนวลนะครับ บัวตองก็หวงไม่ให้อยู่ใกล้นะครับดู โอ้ดูนะครับผม นี่แหละครับผมเป็นความรักความผูกพันนะครับ เมื่อก่อนเราก็อยู่ด้วยกันสามเชือกแบบนี้เลยครับผม บัวตองสูงจะเท่าพี่ๆแล้วนะครับ ดูนะครับ สูงจะเท่าพี่ๆแล้ว ขาเขายาวนะครับนี่นะครับ แม่หมื่นไหนเจ๊หมื่นของเรา ไม่หันหน้ามาเลยดู บัวตองกอดหางเอาไว้ ดูครับบัวตองกอดหาง ส่วนเจ๊หมื่นชอบกอดขานะครับ นี่ วันนี้เราพาสองสาวมาเดินเล่นแต่ว่าเราเดินมาคนละครั้งนะครับเรามาคนละครั้ง เพราะว่าเรามีควานคนเดียวเราต้องมาคนละครั้งเอาบัวตองมาถึงก่อนนะครับ ฮะ เอา น้ำมันศรีนวลไหลบ่ เดี๋ยวต้องมาดูนะครับผมศรีนวลได้ล่าเริงได้เปล่งเสียงได้ปลดปล่อยนะครับโอ้ น้ำมันไหลอาบแก้มเลยนะครับ น้ำมันไหลอาบแก้มเลย นี่ครับเปียกเลยนะครับดูครับ นี่แหละครับผมเป็นช้างที่สมบูรณ์นะครับ ช้างที่สมบูรณ์มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับอาการนะครับ เป็นภาพที่งดงามนะครับผมดูนะครับสามสาวอยู่ด้วยกัน หมอบัวตองเรียกร้องความสนใจแล้ว ศรีนวลบอกว่ายังไงก็เจ๊หมื่นก็ที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับ ส่วนเจ๊หมื่นก็ยังไงก็ศรีนวลที่หนึ่งนะครับดูบัวตองเรียกร้องความสนใจ ไม่สนใจเลยดูครับ นี่ครับดู กอดกันกลมเกลียวเลยนะครับ ผมสามสาวนะครับ นี่ก็เปิดหูเปิดตานะครับ ผมมาเปิดหูเปิดตา ออกมาเดินเล่น เปิด รับลมรับบรรยากาศเย็นๆนะครับ อยู่แต่กับบ้านอยู่กับ ที่ ไม่ค่อยโล่งนะครับ มาแบบนี้ ช้างจะสดชื่นนะครับ ดูนะครับ ดูครับน้ำมันออกจากแก้มนะครับ ไหลออกจากแก้มเลยนะครับ เจ๊หมื่นทำอะไรนะป้าหมื่นทำอะไรนะ โอ้โห หวานทรายแล้ว สำหรับคลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ผมที่ เป็นความรักนะครับ ที่บรรยายแล้วก็ นำเสนอให้กับแม่ FC ได้รับชมนะครับโอ้โหดูคำหมื่นงอนคำหมื่นงอน คำหมื่นงอน คำหมื่นงอนน้อง เจนวลไปสนใจน้องมากกว่านะครับ นี่นะครับ ให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ผม ที่เรานำเสนอนะครับ มุมมองความรักของช้างนะครับ แล้วเราก็เลี้ยงช้างแบบ เราเลี้ยงช้างแบบธรรมชาตินะครับ ผมปลดปล่อยให้เขามีอิสระบ้างนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องพังคำหมื่นของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ